สวัสดีครับเป็นแฟนลุยสาน Channel นะครับวันนี้ กาพามานะครับ มาเบิ่งวิธีการ หาปูนะครับ หาปูและคัดเลือกปู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนะครับ นะครับมื้อนี้ก็สิมีการคัดแยกตัวหน่อยตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งขุดไปนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งลักษณะของ หูของปูด้วยครับ กสิมาคัดเลือก นะครับ มาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นปูตัวน้อยนะครับ ปูน้อย ครับ อันนี้เป็นตัวแม่ครับ ตัวแม่กระเป๋ามันสีใหญ่ๆนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็มีตัวพอได้อยู่สองตัว
อันนี้ก็ ตัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวกลม นะครับ ตัวกลมนะครับ จะเป็นลักษณะของปูที่ดีนะครับ กลมๆเป็นปู ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ ตัวแม่กระเป๋าสีใหญ่ๆนะครับเนาะ ลักษณะปาดเปรียวนะครับ ลักษณะของ เฮาสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ แต่เดี๋ยวสิมาคัดแยกเบิ่งอีกรอบนะครับ นี่เป็น ปูตัวแม่นะครับ นี่ได้มาอีกแล้วครับ สำหรับ นี่ครับปูออกตัวกลมๆในจักหน่อยนะครับ เป็นปูเปียว นะครับ
เอาละไว้เอาละ
อันนี้เป็นตัวเถิกเนาะครับนี่ เบิ่งอยู่หัวแม่มือผมนะครับแต่ เป็นกระเป๋าน้อยๆนะครับ ตัวเถิก นะครับ ก็ เป็นปูน้อยอยู่ครับ เป็นปูท่านได้นุ่มปานใด นะครับ ปูท่านได้เต็มเนาะครับเนาะ ลักษณะ เป็นปูเปียวครับใส่ได้ครับ เดี๋ยวสิมาสังเกตเบิ่ง นะครับ หูปู นะครับ นี่ครับโอ้มีหอด ตัวน้อยเมื่อกี้เด้ นะครับโอ้ย เนี่ย
เดี๋ยวหางผมก็เห็นที่
นี่เขาสิมาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลักษณะหู นะครับ หูมันจะเป็นลักษณะนี้ แม่นสิพอกบบ่เด้ <laughs> นั่นแหละครับ
ปูแม่คือปูถึกปูแม่ตัว
ปูแม่ครับ ปูแม่ปูเปียวด้วยครับ ครับ ลักษณะจั่งซี้นะครับเวลาที่หงายท้องเขานะครับ เขาสีกลางนะครับลักษณะ กลางแขนกลางขาออกนะครับเกินปูเปียวนะครับ ใส่ได้ครับ เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นปูทึกครับ หนีบเจ็บติล่ะ ครับก็สิ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ข่อยละคน
เบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ปูน้อยปูน้อย สิอยู่บ่เลิกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ปูแม่ครับโอ้ปูแม่พันธุ์หลาย ปูเปียว
คือเอาเสียมมา
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะเบิ้งไปเรื่อยนะครับก็ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีการคัดแยกปูให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวเป็นช็อตเป็นช็อตได้เบิ้งเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกับลูกอีสาน Channel มื้อนี้ นะครับสำหรับมื้อนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาก็ยัง